รถนอกจากเราจะมีเงินดาวน์เงินผ่อนแล้ว เราต้องมีเงิน service ด้วยนะครับ แต่ว่าผมเห็นหลายคนเข้าใจผิดนะครับ เคยมีคนมาพูดกับผมว่าเนี่ยฟังเขาเล่ามาอีกทีนะครับ service ทีนึงหลายหมื่นเป็นแสนนะ จริงๆผมอยากให้แยกก่อนระหว่าง service กับซ่อมนะครับ รถพวกนี้ service ไม่ได้แพงมากเลยนะครับ ลองมาดูคันนี้ก่อนนะ คันนี้เป็นรถเก่าจากที่ร้านผมเอง ผมขายให้ลูกค้าไปภูเก็ตนะครับ ตอนนั้นขายไปไม่ประมาณ 20,000 กิโล ลองไปไล่ดูคลิปเก่าได้นะครับ ตอนนี้ไม่40,000 กิโลแล้วนะครับ ก่อนขายก็ service ใหญ่อะไรไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ 40,000 กิโล ลูกค้าเอาไปใช้จาก 20,000 เป็น 40,000 นะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย หลักๆนะครับ ก็ที่ผมเห็นก็คือเขาไปเปลี่ยนยางนะครับ1รอบนะครับ ยางนี้น่าจะเปลี่ยนมือ2มานะ ไม่มั่นใจนะครับ ยางนี้ยังมีดอกอยู่ แต่ว่ามันแตกลายงาแล้วนะครับ และมันเริ่มเป็นเหลี่ยมแล้ว ซึ่งมันจะอันตรายนะครับ เปลี่ยนยางชุดหนึ่งประมาณ 10,000 นะครับสำหรับตัวพันนะ ยางก็เพิ่งมาถึงนะครับ เปลี่ยนยางนะครับ ถ้าเป็นรถเล็กๆครับ มันสามารถใช้ยางถูกๆได้นะ พวกแชมเปี้ยนกามิลนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวพันแบบนี้นะครับ ยางก็จะแพงขึ้นมานิดนึงนะครับ มันเป็นรถที่ใช้ความเร็วสูงนะครับ แนะนำให้ใช้ยางแบรนด์หลักๆ ยี่ห้อดีๆนะครับ ต่ำๆเลยควรเป็น CST ขึ้นไปนะครับ CST Pirelli แล้วก็พวก Bridgestone อะไรพวกนี้นะครับ จะปลอดภัยกว่านะ ต่อมานะครับ service ใหญ่นะครับ service ใหญ่ไม่ได้แพงนะครับ ไม่ได้แพงเลยนะ คันนี้นะครับ สมมุติแกะออกมานะครับ เปลี่ยนโซ่ราวลิ้น เปลี่ยนสะพานตัวดันโซ่ service ใหญ่ตั้งวาล์วทั้งหมดนะครับ อยู่ประมาณ 10,000 บวกลบแค่นั้นเองนะครับ รถมันก็จะใช้ได้ไปอีกนานเลยนะครับ อย่างอื่นนะครับ เหมือนยางเนี่ย เปลี่ยนทีหนึ่งตีว่าประมาณหมื่นนะครับ ใช้ได้เป็นหมื่นกิโลเลยนะ ใช้ได้เป็นหมื่นกิโลเลย ผ้าเบรกนะครับ หลักพันก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะครับ หลักๆก็ยางผ้าเบรกหัวใจสำคัญที่สุดนะครับ น้ำมันเครื่องนะ น้ำมันเครื่องผมจะย้ำเสมอนะครับ ขอทุก 3,000 กิโลนะ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยดีๆอ่ะจริงๆมันใช้ได้ประมาณ 6,000 นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับ น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์เราจะ service อีกที่หนึ่งนะครับ เพราะที่ร้านแค่รถจอดก็เต็มแล้วนะครับ เราจะ service อีกที่หนึ่งน้ำมันเครื่องผมขอสังเคราะห์100%อย่างเดียวนะครับ บางคนซื้อรถราคาเป็นล้านนะ คันนี้รถใหม่800,000 กว่านะ มันเป็นตัว RR Limited Edition นะครับ มีแค่ 39 คันในประเทศไทยนะครับ รถใหม่รู้สึกว่าประมาณ 800,000 กว่านะ คันนี้ service ไปไม่ใช่ service แต่งนะครับ ของแต่งนะครับ ประเมินคร่าวๆประมาณ 3-4 แสนล้านกว่านะ ใช้น้ำมันเครื่องขวด1 780 นี่พังนะครับ ไม่ได้นะ ใช้น้ำมันเครื่องต้องเป็นน้ำมันเครื่องอย่างดีนะครับ ยี่ห้อที่แนะนำก็โมตุนดักแฮมสังเคราะห์ร้อยนะครับยี่ห้อชั้นนำนะครับ เมื่อก่อนก็ ตอนนี้คนถามว่าที่ร้านใช้ยี่ห้ออะไรผมใช้ดาแกมนะเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับผมซื้อทีละเป็นแสนนะครับลองไปศึกษาดูนะครับน้ำมันเครื่องราคาถูกและก็ใช้ดีด้วยนะครับ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเป็นตัวพันที่น่าใช้ทนนะครับกาวาฮอนด้านี่ทนมากๆเลยนะครับแล้วก็ปัญหาที่เจอ ถ้าปัญหานะครับ ZX10 นี้บางทีมันอาจจะมีรอบค้างนะครับพวกหลางลิ้นเร่งมันก็หายนะไม่ค่อยมีอะไรนะตุนนะแล้วก็เซ็นเซอร์บ้างนะครับเซ็นเซอร์ก็บางทีเวลาน้ำเข้าท่ออะไรแบบนี้หรือว่าเซ็นเซอร์เทอร์โบก็หลักพันก็หายนะครับ service ที่หลักพันนะไม่ได้แพงเลยนะครับเราใช้รถ ราคาเนี่ยเกือบล้านนะครับถ้าว่าเรา service หลักพัน service ใหญ่หลักหมื่นเนี่ยหมื่นนิดๆเนี่ยเปลี่ยนยางทีหมื่นนิดๆเราใช้ได้เป็นทีละหมื่นโลแล้วเรารู้สึกว่ามันแพงอย่าไปซื้อนะ ถ้าของชิ้นไหนที่มันแพงอย่าไปซื้อนะครับไม่พังไม่ซ่อมนะครับมีเสียงดังขี่ได้กูยังขี่อยู่แบบนี้นะชิบหายนะครับบอกเลยนะไม่ดีนะครับ service นะครับไม่น่ากลัวนะครับแต่ถ้าปล่อยปละละเลยให้พังแล้วซ่อมอันนี้น่ากลัวนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางเสร็จพรุ่งนี้เดี๋ยวทำคลิปรีวิวฉบับเต็มให้นะครับ300,000 กว่าๆนะกับของแต่งมูลค่า 300,000 กว่าเหมือนให้รถไปฟรีๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ